พระเอกดังกลับมาแล้ว หากใครที่ติดตามผลงานในวงการบันเทิงจะต้องเห็นว่า หนุ่มคนนี้ห่างหายไปอย่างนานเลย เพราะว่าเขานั้นติดภารกิจต่างๆมากมาย ก่อนจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งหายไปนาน4ปี ครั้งนี้เขาจะกลับมาอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พระเอกดังมากความสามารถที่หลายๆคนนั้นติดตามมาโดยตลอด หลังจากเขานั้นห่างหายไป ตอนนี้เขาได้กลับมาอีกครั้ง บอกเลยว่าหลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับหนุ่มเจมส์จิรายุ พระเอกดังทางช่อง 3 ไม่ว่าจะมีผลงานอะไร หนุ่มเจมส์ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างเสมอ เพราะว่าเขานั้นคือนักแสดงคนหนึ่งของวงการบันเทิง ที่ทุกคนให้ความสนใจและชื่นชอบในด้านของการแสดงของเขาคนนี้อย่างมาก ในปี 2565 หนุ่มเจมส์จิมีผลงานละคร2เรื่อง รอออนแอร์ และในปี 2566 เขาก็มีละครอีกหนึ่งเรื่อง เตรียมให้เขาได้รับเล่นฮอตมากๆ เท่านั้นไม่พอกับการกลับมารวมตัวกันอีกในรอบ 4 ปีของหนุ่มๆคนดีที่ไหน ที่ประกอบไปด้วยหนุ่มเจมส์จิ หนุ่มบอย หนุ่มเกต หนุ่มอาเล็ก และหนุ่มเป๊ก ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ออกอากาศทางช่อง YouTube เน้นการทำดีโดยนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ 5 คน ซึ่งหลังจากที่ห่างหายไป 4 ปี มีคนเรียกร้องกันอย่างมาก อยากให้กลับมารวมตัวอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการกลับมารวมตัว และมีทั้ง 5 คนจะทำการถ่ายทำ 20 EP ขอให้ทุกคนนั้นรอติดตามกันได้เลยค่ะ